สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปอกแก้วมังกรแบบง่ายๆกันนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะตัด หัวตัดท้ายก่อนนะคะ ค่ะตัดที่เป็นส่วนที่เป็นกลีบเลี้ยงออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็เราก็จะมาตัดเอาส่วน ด้านข้างออกนะคะแล้วให้เหลือตรงกลางเอาไว้ ค่ะตรงนี้เราจะตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะแกะออกนะคะ แกะออกทั้งสองด้านเลย ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ ค่ะเราก็จะผ่าทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ค่ะอันนี้เราจะเป็นการจัดจานผลไม้แบบง่ายๆนะคะ ค่ะแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นทั้งหมดสิบสามชิ้นนะคะ ค่ะเมื่อเราจัดตกแต่งแล้วก็จะได้แบบเป็นรูปหัวใจนะคะ ค่ะนี่ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะในการจัดจานผลไม้จัดจานแก้วมังกรแบบง่ายๆนะคะ ค่ะทำให้ผลไม้เราดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงคะไม่ยากเลยนะคะในการจัดจาน แก้วมังกรแบบง่ายๆนะคะ ค่ะเป็นรูปหัวใจทำให้ดูผลไม้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ